สวัสดีครับวันนี้ช่างบอลหาทำกุญแจนะครับ จะมาลงทะเบียนรีโมท พี ซี เอ็กซ์ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็น Gen สาม นะครับ ลูกค้าลืมดอกรีโมทไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับนำลงไปปั่นซักแห้งนะครับ กลับขึ้นมาใช้งานไม่ได้นะครับ เป็นลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ส่งกล่องรีโมทมาให้ช่างบอลทำการลงทะเบียนรีโมทให้ใหม่นะครับ พอของมาถึงช่างบอลทำการ read code หา คีย์ ไอ ดี นะครับ และลงทะเบียนรีโมทตัวใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เช็ค Fob เอ ซี ยู ว่ารีโมทกับกล่องรีโมทได้สื่อสารกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นทำการทดสอบ test ส่งงานเป็นวิดีโอให้ลูกค้านะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับช่างบอลทำการแพ็คส่งกลับให้ทันทีนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ส่งรีวิวกลับคืนมาให้ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า มาชมคลิปรีวิวพี่ชายครับ
เรียบร้อยครับ รีโมท จมน้ำนะครับ ลืมลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับ ใส่ได้แล้วครับ ช่างบอลนะครับ มุกดาหาร ยอดนะครับ